สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ บอกใบ้แผลแตงโมเกิดจาก ด่วน อดีตศัลยแพทย์รู้แล้วแผลก้างปลาที่ขาแตงโมอาจเกิดจากสิ่งนี้ ก่อนหน้านี้หมอธวัชชัย อดีตศัลยแพทย์เดินหน้าทดลองใช้อาวุธที่เรียกว่ามีดพับ เค ทู ทดสอบบางอย่างกับเนื้อหมู ลักษณะคล้ายขาของมนุษย์ คาดว่าเทียบกับขาของแตงโม แถมได้เปิดคลิปของคนบนเรือที่มีท่าทางเหมือนกำลังใช้อาวุธนี้ พร้อมกับทำคลิปทดลอง หากใช้อาวุธชนิดนี้มีท่าทางเหมือนกันเป๊ะ ซึ่งพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยเขียนแคปชั่นว่า อย่าให้ฉันต้องสงสัยจนนานเกินไป เธอช่วยตอบได้ไหม ไม่เหมือนฉันตรงไหน เอาปากกามาวง คุณหมอทดลองแค่อาวุธชิ้นเดียว พยายามทดลองกับอีกหลายสิ่ง เพื่อหาให้เจอว่ารอยแผลที่ขาของแตงโมเข้าได้กับสิ่งไหน เจ้าตัวได้โพสต์ภาพนิ่งและคลิปขณะทดลองให้ดูแบบชัดเพื่อให้สิ้นสงสัยพร้อมข้อความว่ากราบขอบพระคุณท่านเจ้าของบ้าน เจ้าของเรือ และทีมงานทุกคนที่ได้ช่วยเหลือการทดลองกลไกการบาดเจ็บทุกรูปแบบที่อาจเกิดขึ้นได้กับน้องแตงโม ผลการทดลองการวิเคราะห์ยึดหลัก หนึ่ง อธิบายได้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์ สอง มีงานวิจัยระดับสากลรับรอง สาม ตรวจสอบได้ไม่มีข้ออ้าง อยู่ในสำนวนเป็นความลับ สี่ ไม่แหกตา มีภาพนิ่งและวิดีโอเป็นหลักฐาน ผลการทดลองวิเคราะห์จะทยอยเผยแพร่ครับ ถ้าเชื่อก็แพร่ได้ครับ ถ้าไม่เชื่อความคิดเห็นอย่างสุภาพและมีเหตุผล โดยใช้ร่างจริงเท่านั้น อวตารไปเล่นที่อื่น ล่าสุดยังไม่ทันได้ระบุผลการทดลอง หมอธวัชชัยก็เคลื่อนไหวเฟซบุ๊กสดๆร้อนๆด้วยการลงภาพจำนวนมากของเคสอื่นๆ พร้อมข้อความว่า แผลจากเชือก ซึ่งมีชาวเน็ตคอมเมนต์จำนวนมาก อาทิ เหมือนกว่าใบพัดเยอะเลยค่ะพี่หมอ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิป กระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ